สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ มีผ้าถุงสวยๆมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ คุณลูกค้าที่รอบเอว สี่สิบ นิ้ว สี่สิบสอง นิ้วก็สามารถใส่ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผ้าไหมมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ มีทั้งหมดสี่เฉดสีมีสีแดงค่ะ มีสีม่วงค่ะ คุณลูกค้าขามีสีน้ำเงินแล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะ คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลยค่ะ เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ บอกว่าอยากได้ผ้าถุงเนาะสวมใส่นะคะ คุณลูกค้าขาสวมใส่ไปร่วมงาน สวมใส่เข้าวัดทำบุญคุณลูกค้าขาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้นะคะ คุณลูกค้านะงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปสวมไปใส่ติดตะขอแล้วใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตใส่ให้ดูนะ คุณลูกค้าคะใส่ดีใส่สวยใส่สบายมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋าเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ชอบผืนนี้หรอชอบผืนนี้สีแดงค่ะผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะนำไปสวมใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่นำไปสวมใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่ค่ะ คุณลูกค้าขาสวมใส่ได้เลยนะ วันนี้ค่ะเสื้อที่นุ่มเลือกอ่าที่นุ่มที่นุ่มสวมใส่อยู่ตอนนี้ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้ามีเสื้อสวยๆอยู่แล้ววันนี้คุณลูกค้านะคะรับนะคะผ้าถุงสวยๆวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลย มีแค่สีละหนึ่งผืนเท่านั้น มีแค่สีละหนึ่งผืนเท่านั้นค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดง มีสีม่วง มีสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีชมพูค่ะ คุณลูกค้ารับผืนไหนดีคะเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้ากดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ นุ่มมีผ้าซิ่นตีนจกสวยๆ นุ่มมีผ้าซิ่นตีนจกสวยๆ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย คุณลูกค้าคะโปรโมชั่นที่แถมผ้าซิ่นตีนจกนี้ หมดเขตวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าคะต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าไว้แบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจบอกว่าอยากได้ผ้าถุงนะคะ อยากได้ผ้าถุงที่นะคะ ไม่ต้องจัด ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอที่จะต้องตัดใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆวันนี้ค่ะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าเรียบเนียนสวยค่ะใส่สบายใส่ได้เลยคุณพี่จ๋าใส่ได้ถึงรอบเอวสี่สิบนิ้วนะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงที่นุ่มนะคะใส่อยู่ตอนนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด บอกว่ารับนะคะผ้าถุงผ้าไหมที่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทแจ้งกับแอดมินแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงถ้าคุณลูกค้าทราบว่าตนเองใส่รอบเอวเท่าไหร่แจ้งแอดมินเลยนะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็จะติดตะขอไปให้ด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าถุงสวยๆแบบนี้ผ้าถุงสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าพร้อมส่งเป็นผ้าถุงสวยพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้าจ๋าเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดวันนี้ค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้คุณลูกค้าค่ะนุ่มมีผ้าซิ่นตีนจกสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยสำหรับโปรโมชั่นที่แถมผ้าซิ่นตีนจกนี้หมดเขตวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยถ้าชอบสีแดงรับผืนนี้เลยค่ะพี่ถ้าชอบสีแดงรับผืนนี้ไปสวมไปใส่ได้เลยสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยสวมใส่ไปร่วมงานบุญคุณลูกค้าหางานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่สวมใส่เข้าวัดทำบุญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ด้วยขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็ชอบผืนไหนสั่งซื้อได้เลยคุณพี่จ๋ามีทั้งหมดสี่เฉดสีค่ะมีทั้งหมดสี่เฉดสีค่ะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงคุณลูกค้าขาลวดลายสวยงามมากๆลวดลายสวยงามมากๆค่ะเนื้อผ้าเรียบเนียนเนื้อผ้าเรียบเนียนใส่สบายค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้าเรียบเนียนสวยๆแบบนี้เลยเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพราะเหลือแค่สีละหนึ่งผืนเท่านั้นเหลือแค่สีละหนึ่งผืนเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะสามารถนะคะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะสามารถนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าคะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะเป็นการยืนยันสินค้าอยากได้ผ้ารุ่นนี้แหละนะคะบางครั้งบางทีพูดไม่ตรงกันเนาะคุณลูกค้าขาเข้าใจต่างกันอย่างเงี้ยนะคะก็เวลาจัดส่งอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดมีความผิดพลาดได้ใช่ไหมคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าทราบว่าตอนนี้แหละวันนี้ได้ดูวันนี้เลยได้ดูตอนนี้อยู่โทรเข้ามาตอนนี้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ถ้าชอบผืนนี้รับผืนนี้โทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยบอกว่ารับผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงผ้าไหมที่เย็บเสร็จแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วที่แถมผ้าซิ่นตีนจกอีกหนึ่งผืนนะคะ คุณลูกค้าคะหมดเขตวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะ คุณลูกค้าคะต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าตามนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้านะ โปรโมชั่นซื้อหนึ่งนะคะ หนึ่งผืนแบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ คุณลูกค้าคะวันนี้จัดให้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ งานผ้าไทยสวยๆ คุณลูกค้าได้ใช้งาน คุณลูกค้าซื้อไป คุณลูกค้าได้ใช้งานจริง มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ถ้าเรานะคะซื้อไปแล้วเราได้ใช้ ถ้าเรานะคะช็อปไปแล้วเราได้ใส่คุณพี่คะมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคา และที่สำคัญมากไปกว่านั้น เนื้อผ้าดีค่ะ ใส่สบายด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ เนื้อผ้าเงาสวยมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เสื้อที่นุ่มใส่อยู่นะคะ จะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ผ้าที่เรานำมาตัดนะคะ มีหลากหลายรูปแบบ เสื้อที่ร้านของเราจัดจำหน่ายราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นผ้าไหมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าอยากได้ผ้ารูปแบบไหน อยากได้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ ในการตัดเย็บราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าชอบเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอแบบนี้ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ข้อมูลตามนี้ที่เราแจ้งให้เลยคุณพี่จ๋าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ห่างจากหอโหวดอยู่ห่างจากบึงพลาญชัยเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคะแวะมาดูแวะมาช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนก็ได้ หรือว่าจะเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราก็ยินดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขานะคะ เช็คอินที่นี่แหละค่ะ search เลย Google แม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาเข้ามาดูเข้ามาช็อปได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลย เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ มีช่องทางการติดต่อ ช่องทางการดูดูรีวิวสินค้าแบบนี้เยอะมากคุณลูกค้าลอง search ดูได้ค่ะ คุณลูกค้าคะขอบพระคุณพี่ๆทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะผืนนี้สีน้ำเงินค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ เป็นคนที่ชอบสีเข้มๆชอบเฉดสีน้ำเงินอยู่แล้ว คุณลูกค้ารับผืนนี้ไปเลยค่ะ แล้วขอบอกก่อนว่ามีแค่สีละหนึ่งผืนเท่านั้น คุณลูกค้าค่ะหมดแล้วหมดเลยนะ คุณลูกค้าเลือกไว้สักสองผืนก่อนนะเบื้องต้นนะคุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าชอบผืนนี้สีน้ำเงินนะชอบแล้วล่ะโทรเข้ามาตอนนี้เลยเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงสีชมพูด้วย คุณลูกค้ารับผืนไหน ถ้าชอบสีชมพูก็โทรมาเลย เพราะว่ามีแค่ สีละหนึ่งผืนเท่านั้นนะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งแบบนี้ค่ะ ผ้าถุงผ้าไทย ผ้าถุงผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะผืนนี้สีน้ำเงิน ผืนนี้สีน้ำเงินค่ะ สวยเข้มมากๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทองงานผ้าไทยผ้าทอคุณลูกค้าคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ รูปแบบงานตัดจะเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แต่เราตัดแบบสุดผ้าเลยคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะ รอบเอวที่ใส่ได้ได้ถึง สี่สิบสอง เลยจ้ะพี่ รอบเอวสูงสุดที่ใส่ได้ใส่ได้ถึง สี่สิบสอง นิ้วเลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ อย่าลืมนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีมากๆ คุณลูกค้าขาเรามีผ้าซิ่นตีนจกสวยๆ มูลค่า สองร้อยเก้าสิบ บาทแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ไม่ทราบรายละเอียดไซส์ไม่ทราบว่าใส่รอบเอวเท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวของเรานะคะ ก็จะแถมตะขอไปให้หนึ่งชุดนะ เราจะแถมตะขอไปให้คุณลูกค้าติดเองนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้าชอบผืนไหน คุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้ารับผืนไหน คุณลูกค้าก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะ ชอบผ้าผืนไหนรุ่นไหนบอกนะ ชอบผ้ารุ่นไหนผืนไหนบอกได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาเดี๋ยวทางร้านของเราจัดการให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผืนนี้สีน้ำเงินนะ ผืนนี้สีน้ำเงินสวยไหม <laughs> ถ้าชอบสีน้ำเงินก็รับผืนสีน้ำเงินผืนนี้ได้เลยจ้ะ ชอบผืนไหนซื้อเลยคุณพี่ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ ตัดเผื่อให้ด้วยนะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเสียดายสวยแต่ใส่ไม่ได้ คุณลูกค้าจ๋าวันนี้ใส่ถึงรอบเอว สี่สิบสอง แล้วนะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผ้าถุงรุ่นนี้ใส่ถึงรอบเอว สี่สิบสอง ก็ใส่ได้ คุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คะนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวยใส่สบายด้วยค่ะ ใส่สบายเข้ารูปเข้าทรงสวยงามด้วยนะคะ เรามีเสื้อเยอะแยะมากมายอยู่แล้ววันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ มาเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าถุงสวยๆผืนนี้ค่ะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผ้าถุงนะคะที่นำมาจัดโปรโมชั่นนี้คือคือแบบว่าเหลือแค่สีละหนึ่งผืนลายละหนึ่งผืนแบบนี้ค่ะ เรามาจัดโปรโมชั่นเซลล์ให้กับคุณลูกค้าเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย แต่ขอบอกก่อนว่ามีแค่สีละหนึ่งผืนเท่านั้น ดังนั้นค่ะคุณลูกค้าเลือกไว้สักสองผืน อย่างเช่น ชอบสีแดงกับสีม่วงแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าก็เลือกไว้ก่อนสองผืนนะเลือกไว้ก่อนสองผืนนะเผื่อผืนใดผืนหนึ่งหมดนะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆ มีแดงมีม่วงมีน้ำเงินแล้วก็มีสีชมพูค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอผ้าถุงสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยนะจากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงนะคะผ้าซิ่นตีนจกสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดแบบนี้นะคะเป็นของคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะอยู่ในขณะนี้แหละค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่านะคะนุ่นก็จะมีโปรโมชั่นนะคะสินค้าราคาพิเศษนะคุณลูกค้าขาถ้าแบบว่าเนาะมันหมดสต็อกแล้วอะไรนู่นนี่นั่นนะคะเราก็จะมาจัดทำนะคะเป็นสินค้าราคาพิเศษให้พี่ๆนะคะได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมกันด้วยขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินค่ะคุณลูกค้าค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะสวยเนาะ ใส่สบายด้วยค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านอาจจะชอบมากเลยถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้เราสามารถขยับตะขอได้เองเราสามารถขยับตะขอได้เองค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะจะเป็นอะไรที่สะดวกเพราะว่าบางครั้งบางทีเนาะคุณลูกค้าจากเราทานเนาะ <laughs> ช่วงนี้นะคะช่วงนี้นะคะคือแบบว่าอร่อยใช่ไหมมีผลไม้ให้ทานเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะบางทีเราก็อาจจะแบบว่าขยับไซส์เพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วจำเป็นต้องมีผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าดังนั้นค่ะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size แบบนี้เป็นอะไรที่ต้องมีติดบ้านไว้เป็นอะไรที่ต้องมีติดบ้านไว้เลยคุณลูกค้าขาเผื่อกรณีฉุกเฉินเหมือนที่น้องบอกนี่แหละค่ะคุณลูกค้าขาบางครั้งบางทีเราตัดไว้แล้วมันใส่ไม่ได้แล้วเราจำเป็นต้องสวมใส่ผ้าถุงสวมใส่ชุดไทยนะคะแล้วเขา fix มาบอกว่าอยากให้ร่วมนะคะแบบใส่ผ้าถุงอะไรเงี้ยคุณลูกค้ามีผ้าถุงรุ่นนี้ไว้ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size คุณลูกค้าคะจะเป็นอะไรที่สะดวกจะเป็นอะไรที่ง่ายมากกว่านะคุณลูกค้าขาซื้อไว้เลยเนาะติดแล้วก็ทำตะขอเผื่อไว้ด้วยนะคะเบื้องต้นคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเบื้องต้นมาก่อนก็ได้นะอย่างเช่นนุ่มอ่ะนุ่มใส่รอบเอวสามสิบใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าอยากให้ทางร้านของเรานะคะติดตะขอเพิ่มเติมนะคะอาจจะเป็นสามสิบ สามสิบสองอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถบอกได้นะแต่ทางร้านของเราติดตะขอเพิ่มเติมไปให้ขอบพระคุณมากๆแจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านชอบผ้าไทยนะคะรูปแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามานะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีเยอะแยะมากมายรวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นดีๆเยอะมากคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอวันนี้ค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านผืนนี้สีชมพูจ้าเป็นไงคะผืนนี้สีชมพูสวยหวานมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะด้านในอัดผ้ากาวเต็มผืนคุณลูกค้าขาสามารถเปิดออกมาให้ดูให้ชมเต็มๆผืนแบบนี้ได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีชมพูเป็นไงคะสวยหวานไหม สวยหวานละมุนมากๆนะคะ สวมใส่กับเสื้อสีชมพูโอรส สวมใส่กับเสื้อเฉดสีชมพูคุณลูกค้าขาเสื้อผ้าไหม เสื้อลูกไม้ เสื้อผ้าฝ้าย คุณลูกค้าสวมใส่ได้เลยค่ะ สวย อันนี้จะเป็นสีชมพู นะคะ ผ้าถุงเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเบาๆ สีชมพูสวยงามค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบ สนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ชอบผ้าไทยรูปแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าหางานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆเนาะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง คุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยเต็มผืน คุณลูกค้าสามารถนำไปใส่ใช้งานนะคะ ใส่ไปทำงานในวันผ้าไทย สวมใส่นะคะ ไปร่วมงานบุญ งานแต่ง งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ ใส่ได้เลยพี่ๆจ๋า ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย รวมไปถึงวันนี้นะคะ ออเดอร์เยอะแยะมากมาย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่คิดถึงกัน ขอบพระคุณนะคะ ที่ชอบผ้าไทยแม่มะลินะคะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆ ซึ่งร้านของเรานะคะ ก็จะออกแบบดีไซน์มาให้ดูให้ชมเรื่อยๆ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจรูปแบบไหนสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย วันนี้ผ้าที่นุ่มเลือกนำมาตัดเป็นเสื้อ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอ ราคาค่าผ้าราคาเมตรละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งจะนำไปตัดเสื้อซื้อ สอง เมตรค่ะ คุณลูกค้าคะสั่งจะนำไปตัดเสื้อซื้อ สอง เมตร แต่ถ้าคุณลูกค้าจะสั่งตัดเสื้อกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้ถ้าเป็นของคุณผู้หญิง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหน สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาวันนี้ขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้ง คุณลูกค้าขาวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ งานผ้าไทยสวยๆ ผ้าถุงสวยๆ แบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจะได้รับผ้าซิ่นตีนจกแถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย วันนี้ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ารับสีแดงด้วย เป็นรับสองชิ้นใช่ไหม เป็นรับสองผืนผืนละเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองผืน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณลูกค้ารับไปเลยค่ะ ผ้าซิ่นตีนจกสวยๆแบบนี้ แถมให้ฟรีสองผืนเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดแบบนี้ จัดถึงแค่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะชอบสีไหน ชอบสีอะไรเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย วันนี้จัดให้ทั้งหมด สี่ เฉดสี วันนี้ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้ทั้งหมด สี่ เฉดสีค่ะ สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน หรือว่าสีแดงดีคะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบเสื้อทรงนี้ แต่ชอบเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเลือกแบบนะคะ แล้วก็เลือกผ้าได้เราสะดวกใส่แบบไหน คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าคะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ หรือว่าจะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอ เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ในขณะนี้แหละค่ะ คุณลูกค้าชอบผ้ารูปแบบไหนแจ้งกับแอดมินได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยขอขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา